เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าเสียงแคนลาวเนี่ยเป็นมรดกโลกแล้ว สบายดี สวัสดีครับ เมื่อวันก่อนผมทำเรื่องมรดกโลกไปนะครับ3แห่งของที่สปป.ลาวนะครับ ก็คือนครหลวงพระบางนะครับ เกิดขึ้นในปี 2538 หรือ 1995 นะครับ จะโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของลาวนะครับ ที่เราได้เคยไปที่หลวงพระบางมาเนี่ยเราจะเห็นถึงความดั้งเดิมนะครับ มีวิถีปฏิบัติแบบเดิมๆ ซึ่งบ้านเรือนเนี่ยถูกสืบทอดกันมาเป็นร้อยๆปี แล้วก็ไม่ได้มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง นั่นคือเป็นกฎระเบียบของ แขวงนั้นนะฮะ แล้วอันดับที่2มันก็คือวัดภูจำปาสักนะครับ ขึ้นทะเบียนในตอนปี 2544 หรือปี 2001 ครับ ก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่น่ามหัศจรรย์จริงๆ ที่เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ ที่นี่ผมก็เคยได้ไปมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นก้อนหินขนาดใหญ่เนี่ยเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆก้อนที่ถูกเรียงกันขึ้นมากลายเป็นทางขึ้น แล้วก็เป็นปราสาทหินขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง เราเดินเข้าไปแล้วเราจินตนาการได้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยยุคเฟื่องฟูเนี่ยจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับ จะวิจิตรขนาดไหน ในอันสุดท้ายเนี่ยก็คือทุ่งไหหินนะครับที่แขวงเชียงขวางครับได้ถูกขึ้นเป็นมรดกโลกในปี 2019 นะครับหรือปี 2562 นั่นเอง แล้วก็พอได้ทราบข่าวมาอีกอันหนึ่งครับก็คือตักบาตรข้าวเหนียวนะฮะเป็นมรดกโลกที่เป็นศิลปะและวัฒนธรรมครับอันนี้เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เข้าใจว่ามันคงประมาณมีเท่านี้แหละถ้าผมไม่ได้ไปหลวงพระบางผมก็จะไม่ทราบเลยว่าการตักบาตรข้าวเหนียวทุกเช้าเนี่ยที่คนต่างชาติเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาชมเนี่ยแล้วผมก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการตักบาตรข้าวเหนียวเนี่ยเพิ่งจะมาทราบเมื่อปีที่แล้วเองครับว่าตักบาตรข้าวเหนียวก็ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วเหมือนกันทางด้านศิลปะวัฒนธรรมแต่เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนมีแฟน YouTube เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอ้ายทำเรื่องเกี่ยวกับเสียงแคนลาวด้วยสิเพราะว่าขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วซึ่งตอนแรกเราฟังแล้วมีความรู้สึกว่าจริงหรอ ทำไมเราไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย แล้วผมก็ไป search ดูก็จริงๆด้วยครับผมเพิ่งรู้เองครับว่าเสียงแคนลาวเนี่ยขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ แล้วก็เผอิญ เมื่อปีที่แล้วนะครับก่อนด่านปิดเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปที่นครพนมนะครับตรงนั้นตรงฝั่งคำม่วนเนี่ยก่อนที่จะไปคำม่วนผมก็ได้แวะที่นครพนมตรงนั้นก็จะมีงานบุญประเพณีออกพรรษานะครับคนชาวลาวจากฝั่งสปป.ลาวทางฝั่งนู้นเนี่ยก็ข้ามมาได้คนฝั่งไทยก็ข้ามไปเที่ยวได้อิสระเสรีครับตรงนั้นไม่มีด่านเลยครับแล้วก็เที่ยว เที่ยวเรือก็ฟรีด้วย แล้วตรงนั้นนะเราก็ได้ถ่ายรูปริมฝั่งโขงทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วเผอิญผมได้ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งครับกับคุณป้าเนี่ยยืนรอเรือกำลังจะกลับไปสปป.ลาวครับ เพราะว่าเขาได้มาเที่ยวงานบุญออกพรรษาที่นครพนมฮะเราก็เลยเห็นแล้วเนี่ยเขาพกแคนไปตลอดเวลาเลย ผมก็มีความรู้สึกว่าเอาไหมเอาไหมอยากฟังจังเลยอ่ะเราก็เลยเข้าไปทักเขาครับ ทักคุณลุงเขาก็บอกคุณลุงครับ ช่วยเล่นแคนให้ฟังหน่อยได้ไหมผมขอถ่ายคุณลุงได้ไหมคุณลุงคือยิ้มแย้มแล้วก็รู้สึกภูมิใจครับเขาก็เลยแบบหยิบแคนขึ้นมาแล้วก็เป่าให้เราฟัง เราชาวไทยกับชาวลาวเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องแคน เพราะชาวอีสานไทยอีสานบ้านเราเนี่ยก็จะคุ้นเคยแล้วเป็นศิลปะทางด้านท้องถิ่น แต่ทำไมก็ไม่รู้วันนั้นเราได้ยินเสียงแคนของคุณลุงริมฝั่งโขงนะตรงนั้นนะเรามีความรู้สึกว่า มันเพราะอ่ะมันเพราะมากๆอ่ะ เราไม่เคยเห็นเราเคยเห็นแต่ในทีวีเราเคยเห็นแคนขายตามตลาดท้องถิ่นหรืองานเทศกาลหรืองานดนตรีอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นแคนนะถูกวางขายและจำหน่ายขายนะฮะแต่ครั้งนั้นนะทำให้เรามีความรู้สึกว่า ประทับใจจริงๆแล้วก็ มันเป็นเสียงที่ไพเราะนะฮะ
ขอบใจนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ย เสียงแคนลาวเนี่ยได้ถูกยกเป็นมรดกโลกนะครับทางด้านศิลปะและวัฒนธรรม ทางด้านสาขา ที่บ่มีตัวตนฮะตอนแรกผมก็งงนะครับว่ามันคืออะไรสาขาที่บ่มีตัวตน พอเรา search เข้าไปเราหาข้อมูลเข้าไปเราถึงจะได้ร้องอ๋อว่าอ๋ออย่างเช่นตักบาตรข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของลาวเนี่ยมันคือจับต้องได้นะครับมันก็คือเป็นวิธีการปฏิบัติเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีแต่เสียงแคนลาวเนี่ยบ่มีตัวตนเนี่ยมันคือเป็นเสียงที่เราได้ยินมีความไพเราะเป็นเอกลักษณ์ มันก็เลย มันไม่สามารถจับต้องได้และบ่มีตัวตนแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแคนเนี่ย มันคือมีตัวตนแต่เสียงแคนลาวเนี่ย บ่มีตัวตนครับ มันเป็นความรู้และความรู้สึก แล้วมันเป็นความไพเราะที่เป็นเอกลักษณ์ของลาวนะฮะ อันนี้ก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ถูกยกขึ้นนะครับ ในวันที่ 11 เมษายน 2561 นี่เองอ่ะ เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ แล้วผมก็เห็นแล้วรู้สึกมีความแบบแปลกอ่ะ มันมีความแปลกอ่ะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเสียงแคนลาวเนี่ยก็มีอยู่ในสาขาของมรดกโลกด้วยนะฮะ เสียงแคนลาวเนี่ย มันเกิดมาจากตัวแคน และตัวแคนเนี่ยด้วยทาง search ในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนขลุ่ย หลายๆเหลาที่เอามาประกอบกันนะครับ เพื่อให้สร้างเป็นเสียงดนตรีที่แตกต่างกันและผสมประสานกันนะฮะอยู่ในเครื่องดนตรีชิ้นเดียวนะฮะแล้วก็ได้ถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นต่อรุ่นนะครับ ที่สปป.ลาวเองเนี่ยก็จะมีการ สืบทอดกันในระหว่างหมู่บ้านในระหว่างชุมชนนะครับ หรือบางหมู่บ้านเองเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดมาสู่รุ่นต่อรุ่น ในการสร้างแคนหรือศึกษาแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยอยู่ในบทตำราเรียนของเขาด้วยนะฮะเมื่อประมาณปีที่แล้วก็มีพิธีแห่ฉลองเสียงแคนลาวนะครับเป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมและมวลมนุษยชาตินะครับ ก็ได้จัดขึ้นเป็นแบบงานที่ยิ่งใหญ่ขบวนแห่เนี่ยจะแห่ไปรอบเมืองเลยครับที่นครหลวงเวียงจันทร์จะเริ่มจากอนุสาวรีย์เจ้าฟ้างุ้มนะฮะไปทางประตูไซ ไปอนุสาวรีย์นักรบนิรนามดาวแดง และมุ่งไปสู่อนุสาวรีย์ประธานท่านไกรสรพรหมวิหารนะฮะแล้วก็กลับมาทางด้านหน้าหอวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับ แล้วก็ผมก็ได้ข่าวมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องที่จะนำเสนอ รำวงลาวให้เป็นมรดกโลกทางศิลปะและวัฒนธรรมอีกอันหนึ่งครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมก็เห็นว่ารำวงลาวเนี่ยก็จะมีหลายวิธีการหลายชนเผ่า หรือแม้แต่ผมก็ชอบว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรำวงลาวหรือเปล่านะครับ นั่นคือบาสลบ ซึ่งผมเห็นแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ ดูทีไรก็ม่วนชื่นทุกทีรู้สึกแบบ สวยงาม พร้อมเพรียง แล้วทุกคนก็ไม่มีเขินอาย แล้วก็ร่วมกันที่จะเป็นส่วนหนึ่งของงานเฉลิมฉลองและยินดีกับคู่บ่าวสาว อันนี้ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับ ผมก็ว่าอาจจะเป็นหนึ่งใน รำวงลาวด้วย มั้ง อันนี้ก็คือก็อยากสอบถามผู้รู้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องราวดีๆ แล้วก็ผู้รู้แบ่งปันข้อมูลดีๆกันเนี่ย ก็ช่วยแบ่งปันมาให้กันด้วยนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ เสียงแคนลาว เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าเป็นมรดกโลกด้วย